แชร์ทริคการดูแลทางเดินอาหารแบบง่ายๆ แนะนำให้คนไข้ทานอาหารที่มีกากใยที่สูงเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากแอปเปิลแอสพารากัสกระเทียมหอม ถั่วเหลือง ถั่วแดงนะคะ ก็จะทำให้ระบบทางเดินอาหารสามารถทำการย่อยได้มากขึ้น นอกจากการทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วเนี่ยก็ต้องหลีกเลี่ยงการทานอาหารที่มีไขมันสูง หรือว่าการทานอาหารที่มีมื้อใหญ่ ก็จะทำให้ระบบย่อยทำงานหนักมากขึ้น และคนไข้ก็อาจจะมีอาการอืดจุกแน่นใต้ลิ้นปี่ผะอืดผะอมลมตีขึ้นเนื่องจากอาการอาหารไม่ย่อยได้นะคะ การทานอาหารที่มีรสเผ็ดจัดมากๆ ก็อาจจะทำให้คนไข้ที่มีโรคกระเพาะอาหารอักเสบหรือมีแผลในทางเดินอาหารอาการแย่ลงได้ นอกจากนี้แอลกอฮอล์แล้วก็การสูบบุหรี่นะคะ เพราะว่าก็ไม่ดีต่อระบบทางเดินอาหารเช่นกัน การดื่มน้ำเยอะๆ ก็จะทำให้ระบบการย่อยการขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น นอกเหนือจากนี้การพักผ่อนที่เพียงพอและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็มีประโยชน์เช่นเดียวกันค่ะ หากคนไข้มีความผิดปกติทางระบบอาหาร ก็ควรที่จะรีบมาปรึกษาแพทย์นะคะ